นี่ไก่สามขานะครับเนี่ย ใครมีมั่งนี่ อันนี้ขาที่สามเขาแล้วเนี่ย ก็ให้มันรอดปลอดภัยนะเนี่ยนี่ ขานี่มี เดี๋ยว งวดนี้หวยออกอะไรขานี้มี กี่นิ้ววะ3 นิ้ว ขานี้มี3 นิ้ว 3 นิ้วขาเป็นขานะ แต่ตัวมันเล็กอยู่เนี่ยขามัน นี่เบลอ่ะ นี่ลูกเจี๊ยบผมนี่ไก่เป็นสามขานะ ไม่ธรรมดานะเป็นไก่วิเศษนะ อ่ะเดี๋ยวนี้เล่นมันเยอะไม่ได้นะครับเพิ่งออกไข่มาเนี่ยมีสามขา ครับเห็นไหม นี่ผมก็เพิ่งเห็นนะเขามาทำกรงให้เขาใหม่นะเขาออกไปข้างนอกได้ นะครับ ไหนอ่ะ เนี่ยผมต้องปล่อยเขาอยู่กับแม่เขาแล้วเนี่ยขาที่สาม นะครับชูนิ้วกลางให้ด้วย <laughs> ฮัลโหลสวัสดีชาวโลกจิ๊บจิ๊บแล้วไป สวัสดีครับ Nano OK Fish World นะจ๊ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับ น่าจะไม่น่าคุยกันเรื่องปลานะครับมาคุยกันเรื่องไก่บ้าง นะ คืออย่างนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังสนุกสนุกนะเล่ากันฟังสนุกสนุกนะ คืออย่างนี้ ไอ้ไก่ตัวเนี้ยนะครับมันเป็นแม่ไก่นะครับตอนแรกผมไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นไก่ตัวผู้หรือไก่ตัวเมียนะ ไอ้ที่ได้มันมาเนี่ยคือไก่ตัวเนี้ยเดินมาหาผมเอง เชื่อไหมว่าไก่ตัวเนี้ยเดินมาเองนะครับเดินมายังไงก็คือผมไม่รู้ พอผม วันนั้นนะผมทำงานอยู่นะครับผมล้างรถอยู่นะครับแล้วก็ ไอ้ไก่ตัวเนี้ยมันก็มาอยู่หน้าบ้านนะครับผมไม่รู้หรอกผมไม่เห็นหรอกแต่วันนั้นนะผมเปิดประตูไปจะทำอะไรก็ไม่รู้เห็นมันทำท่ายึกยักยึกยักอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับอยู่ตรงหน้าบ้าน นะผมว่าไก่ใครวะอะไรเงี้ยประมาณไก่ชนแหละนะครับมันก็มาแต่ว่าผมมองแล้วเนี่ยรอบบ้านผมเนี่ย มันจะเป็นถนนกว้างๆแล้วหมาเยอะมากรอบหมู่บ้านผมอะนะครับแล้วถ้าไก่มันหลุดออกมาเนี่ย ผมว่าหมาฟัดตายเลยนะครับหมาเนี่ยมันเห็นอะไรที่มันแปลกหูแปลกตาไม่ได้มันจะกัดบดไก่เนี่ยมันกัดนะ แล้วจะหลุดมาถึงบ้านผมเนี่ยผมบอกกันเลยว่าโอ้โหยากนะครับยาก แต่ว่ามันมาไงไม่รู้ประเด็นมันอย่างงี้เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าทางที่จะมาถึงหน้าบ้านผมเนี่ย มันจะมาได้ยังไง มันจะมาแล้วมันมาจริงเหรอมันมาได้ยังไงอย่างนี้ดีกว่านะผมพาไปดูก่อนพาไปดูทางหน้าบ้านก่อน นี่นะครับ นี่ทางสมมุติว่าทางขวาถ้าออกมาจากหน้าบ้านขวามือ นะครับ สุดทางนั่นน่ะประมาณ200 เมตรได้นะ200 เมตรไม่มีคนเลี้ยงไก่นะครับจะไม่ได้ยินเสียงไก่เลยแถวนี้นะครับคือไม่มีคนเลี้ยงไก่ นะครับแล้วก็ทางตรงนู้นก็จะเป็นป่านะครับนี่ที่ผมจอดรถขายนะครับก็คือฝั่งนู้นเป็นป่านะครับตรงเงินตัวทองเยอะมากผมก็ยังงงว่า ถ้าจะหลุดมาก็คงลำบากนะแล้วทางนี้ ก็สุดทางทางนู้นก็ประมาณ โอ้โหก็ประมาณพอๆกันอะ200 เมตรแล้วเป็นป่า200-300 เมตรนะครับแล้วเข้าไปข้างในเป็นป่า นะ <coughs> เนี่ยข้างในเป็นป่าก็ไม่มีไก่นะครับ ทางนี้ข้างบ้าน นะครับโอ้โหก็ยาวเหยียดเลย200-300 เมตรเหมือนกัน นะครับ200-300 เมตรเหมือนกันนะครับ สุดทางไม่มีไก่นะครับมีแต่หมา นะครับ นี่หันหลังกลับมาทางนู้นก็ยิ่งยาวใหญ่เลยคราวนี้ยิ่งเป็นถนนที่แบบว่าไปออกถนนใหญ่เลยนะครับถนนค่อนข้างกว้างแต่แถวนี้จะมีแต่หมา นะครับแล้วก็ตัวเงินตัวทองนะยิ่งเป็นซุ้มทางหลังรถผมที่จอดขายทางนู้นหลังต้นไม้หลังป่า ก็จะเป็นแต่ว่า เป็นป่า คือไก่คงไม่เข้าไปอยู่ในนั้น แต่ผมไม่รู้มันมาไงนะครับ มาเจออีกทีมันจะมาอยู่ตรงนี้ไปผมพาไปดู นี่นะตรงนี้คือหน้าบ้านผมตรงเนี้ยเดินออกประตูมาเนี้ย เนี่ย ก็จะมาอยู่ตรงนี้ มันเจอทีแรกเขาอยู่ตรงนี้นะไก่ก็จะอยู่ตรงนี้ผมก็ยืนมองลักษณะนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยประมาณนี้แหละอย่างผมออกจากประตูบ้านมันใช่ไหมวันนั้นก็เปิดประตูเงี้ยเห็นเงี้ยมันเห็นผมปุ๊บ ไอ้ไก่ตัวนี้แม่ไก่ตัวนี้มันก็เดินเข้ามา ก็เดินเข้ามาตรงเนี้ยเดินเข้ามาในร่องประตูเนี่ยนะครับเดินเข้ามาผมก็เฮ้ยไก่ไก่ว่าอะไรเงี้ยมันก็ถอยออกไปนะครับแต่ว่ามันเดินมาหาผม นะครับพอผมนั้นปุ๊บผมก็เลยเปิดประตูให้มันอีกมันก็เดินเข้ามาบ้านเหมือนบ้านมันเลยทีนี้ ก็เดินไปจิกเจิกอะไรของมันทั่วบ้านเลยแล้วคราวนี้ก็เดินไปทั่วเลยนะครับอ่ะแล้วถามว่ามันพิเศษยังไงหรือว่ามันควรจะมานั่งฟังกันหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะมาคุยมาฟังกันไหม อย่างนี้นะครับคือผมไม่รู้ว่ามันเป็นไก่ตัวผู้หรือไก่ตัวเมียแต่ก็มันเข้ามาเองนะครับคนอื่นไปจับมันไม่ให้จับนอกจากผมนะครับผมเดินเข้าไปหามันเนี่ยอย่างแฟนผมเดินเข้าไปหามันเนี่ยมันจะวิ่งหนีเลย นะครับมันจะวิ่งหนีไปเลยแต่ถ้าผมเข้าไปมันจะเดินมาหาผมแล้วถ้าผมจะเอามือไปจับมันเนี่ยมันจะนอนเลยมันจะนั่งให้ผมจับเลยเหมือนกับมันรู้จักผมอะประมาณนั้นแหละเหมือนไก่มันเชื่องเชื่องแต่มันไม่ได้ไก่เชื่องนะ มันเป็นไก่ชนนะครับแล้วก็ เป็นไก่ชนแต่ผมตอนนั้นนะก็พยายามปรึกษาเพื่อนมั่งอะไรมั่งว่าเฮ้ยมันเป็นตัวเมียตัวผู้ว่าส่งรูปไปให้ดูอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายคนก็บอกมันเป็นลูกไก่อยู่มันเป็นลูกไก่อยู่ต้องรอมันสักพักหนึ่งเดือยยังไม่ออกมาเป็นตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้อะไรเงี้ยผมก็เลี้ยงมันมา เลี้ยงมันมาประมาณ 2-3 เดือนนะ มันออกไข่ มันออกไข่นะครับมันออกไข่ผมว่าเอ๊ะมันทำไมมันออกไข่วะ 2-3 เดือนลูกไก่เลยมันออกไข่วะหรือว่าถึงฤดูมันออกไข่ผมก็ไม่รู้ผมเคยเลี้ยงไก่มาก็จริงแต่ว่าผมก็ชอบนะไก่อะ แต่ว่า ผมเคยเลี้ยงเป็นไก่ญี่ปุ่นอะไอไก่หัวจุกอะอันนั้นเขาอยู่เป็นคู่เราซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเรารู้ว่าเราเลี้ยงนานเท่าไหร่แล้วก็มันผสมพันธุ์กันเราเห็นมันผสมพันธุ์กันอะแล้วเห็นมันออกไข่เอาโอเคงั้นเรารู้ไอ้นี่มัน เราก็เดาเอาแล้วก็มาเลี้ยงอยู่ตัวเดียวนะครับผมก็เลี้ยงเข้ามา ให้อาหารกินไปเรื่อยนะครับสุดท้ายเราก็มันไม่มีเดือยหางไม่ยาว นะแล้วก็ น่าจะเป็นตัวเมียแล้วนะครับเลี้ยงมา 2-3 เดือนก็รู้แล้วมันเป็นตัวเมียแล้วมันก็ออกไข่ นะครับพอมันออกไข่ปุ๊บ ผมก็ยังมานั่งคิดว่าเอ้า ไข่มันออกไข่แล้วมันจะเป็นตัวหรือเปล่าวะนะผมก็นั่งคิดงี้นะเพราะว่ามันมาตัวเดียวอะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นลูกไก่หรือว่ายังไงเพราะมาในตัวมันก็ใหญ่ๆออกกว่ามือผมแล้วนะตัวมันก็ใหญ่แล้วแหละแต่เพื่อนผมบอกมันเป็นลูกไก่อยู่โอเคลูกไก่ก็ลูกไก่ประมาณนั้นแหละนะอันนี้พอมันออกไข่มาเสร็จประเด็นมันอยู่นี้ นะ แม่ยายผมนะผมก็เหมือนว่า เขาซื้อไก่ไข่มาเลี้ยงที่บ้านผมก็เอาไข่ไปอวดเขามั่งนะเขาก็บอกว่า ไอ้ไข่แบบเนี้ยมันไม่มีตัวผู้ มันไม่มีเชื้อหรอกนะมันไม่มีเชื้อ นะกินได้เอามากินเลยอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็2 ใบแรกผมก็ตักมากิน นะเพราะว่าแม่ยายบอกมาว่ากินได้ ประมาณนั้นผมก็กินเอามากินให้แฟนผมตักเอามาก็ไปตักจากกรงเอามานะก็หยิบมันแหละหยิบเอากรงมันเอามือเข้าไปหยิบได้ผมว่าแต่คนอื่นหยิบไม่ได้คนอื่นมันจิกเลย นะเอามากิน เสร็จปุ๊บคราวนี้ผมก็ทำกรงใหม่นะผมก็ทำกรงใหม่ นะครับกรงใหม่ให้มันอยู่เพราะว่าไอ้กรงเก่าเนี่ยผมไปเอาหมามาลูกหมามาก็เลยจำเป็นต้องย้ายให้มาอยู่อีกกรงหนึ่งนะครับกรงนะปัจจุบันนี้นะพอปุ๊บ เอาไข่อีกพอย้ายมาประมาณอาทิตย์หนึ่งมันออกอีก2 ลูกผมเห็นมันออกปุ๊บผมก็เริ่มแบบวันนั้นแบบเผลอใจไงลูกเผลอใจ ก็ประมาณว่าเอ้ยเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตักมากินนะครับเอาทิ้งไว้วันหนึ่งนะครับน่าจะเป็นตัวเงินตัวทองมาย่องมากินไปนะครับหายไปเลยไข่หายเนี่ยแสดงว่า น่าจะเป็นตัวเงินตัวทองนะครับเพราะว่ามีแถวบ้านผมมันมีเยอะนะครับมีตัวเล็กๆเข้ามาในบ้านมีนะ ปึ๊บคราวนี้ผมก็ อีก2 วัน 3 วันนะ ก็ผมจะเป็นคนให้อาหารมาแหละเก็บหญ้าเก็บอะไรมาให้มันกินนะครับแล้วก็ให้อาหารก็เห็นไข่อีกใบหนึ่งมันออกมา นี่ ผมเห็นไข่เดี๋ยวอันนี้ความมันมันจะอยู่ตรงนี้นะ พอเห็นไข่อีกใบออกมาผมรีบตักเลยนะครับผมรีบตักเอามากินเลยเพราะว่ากลัวเดี๋ยวตัวเงินตัวทองเขาจะมาเอาไปกินก่อนนะครับผมก็เลย ตักออกมาก่อนนะครับตักออกมาก่อนปุ๊บ ช่วงเวลาที่คุณเอาไว้ที่ตักไปตักอะนะครับแม่ไก่เนี่ยไอ้ไก่ตัวนี้มันมองผมมองกระชอนคุณนึกภาพไม่ออกนะ มองกระชอนที่ตักไข่แล้วมันก็มองตามมาว่าผมอะประมาณว่า ถ้าเป็นคนก็มึงมาตักไข่กูไปทำไมอะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้เลยผมมีความรู้สึกผิดทันทีตอนนั้นรู้สึกผิดเล็กๆแต่ว่า ก็เชื่อคำแม่ยายอยู่ว่าไก่มันคงไม่ออกเป็นตัวหรอกก็คงต้องเอามากินถ้าไม่กินก็เดี๋ยวมันก็เน่าซะอะไรอย่างนั้นเพราะว่าเขา แม่ยายผมเขาก็เป็นคนบ้านนอกนะเขาก็เลี้ยงไก่มาก่อนเขาก็คงจะรู้อะไรประมาณนี้แหละแต่ผมไม่ค่อยรู้ นะแต่ผมเคยเลี้ยงไก่มาถ้าทิ้งไว้มันก็เน่าเน่าจริงอย่างที่แม่ยายผมพูดมันก็เน่าเสียของไปเปล่า แล้วแต่สายตาแม่ไอ้สายตาไก่ที่มันมองผมตอนผมไปตักวันนั้นน่ะมันไม่ใช่มันดูรู้เลยผมบอกกับแฟนผมเลยว่ามันแปลกๆเว้ย มันมองเราแปลกๆมองแบบเหมือนก็เอาไข่มันไปทำไมมันเอาไข่มันไปเอาไข่กูไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย นะผมก็ตักไป นะไอ้ไก่ตัวนี้มันก็งอนผม อ่ะผมจะบอกงี้นะ แล้วในกรงมันอะไม่ได้สะอาดนักก็คือเหมือนก็ทั่วไปแหละกั้นกรงกั้นเฉยๆเป็นเอาตะแกรงมากั้น นะ ปึ๊บ พอตักไข่มันมามันจะมีลูกแก้วอ่ะเพื่อนๆเคยเห็นไหมแก้วสารพัดนึกอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะอ่ะ แก้วสารพัดนึกอ่ะที่เป็นลูกเงี้ยเพื่อนๆเคยเห็นไหมเพื่อนๆพี่น้องๆน่าจะต้องเคยเห็นกันนะครับลูกมันเท่ากำปั้นนะ ลูกมันเท่ากำปั้น เดี๋ยวผมให้ดูลูกจริงไปดูลูกจริง นี่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยที่มันฮาก็คือ ฮาแล้วมันพาผมรู้สึกบาปไปด้วยรู้สึกผิดไปด้วยนะครับก็คือ เนี่ยลูกขนาดเนี้ยเท่ากำปั้นผมมาเท่ามือผมกำไม่ได้อะ ไอไก่ตัวเนี้ยนะผมรู้แล้วมันเป็นตัวเมียก็จะเรียกมันว่าแม่ไก่แหละก็คือมันไปเอาลูกเนี่ยมาควักมานั่งกก นะครับมันควักไข่ นะมันเหมือนมันประชดผมอะเอาลูกไอ้นี่มานอนกกผมก็งงกันว่ามันประกกทำไมวะ มันนึกว่าไอ้เนี่ยเป็นไข่มันหรือมันทำมาชดผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้แต่มันเป็นเรื่องจริง นะ ผมไม่ใช่แบบรายการริวจิตสัมผัสอะไรนะแต่มันเป็นเรื่องจริงแม่งเป็นเรื่องที่แบบผมก็งงอ่ะลูกขนาดนี้มันนอนกกไปได้ไงมันกกอยู่ 2-3 วัน ผมรู้สึกผิดมากตอนนั้นผมบอกตรงผมรู้สึกผิดมากผมไม่รู้ว่าไอ้ไข่ที่ผมกินของมันไปอ่ะ ไก่ตัวนี้ที่เดินมาหาผมเนี่ย มันได้รับการผสมพันธุ์ก่อนไหมหรือว่ามันโตมาอยู่แล้วมันผสมพันธุ์มาแล้ว นะครับผมไม่รู้ถ้าเพื่อนๆท่านใดรู้ว่าไก่เนี่ยต้องผสมพันธุ์กี่วันมันถึงจะแบบว่ามีผลทำให้ไข่ในตัวมันเนี่ย เป็นตัวได้ผมไม่รู้นะผมก็เลยว่า <coughs> รู้สึกผิดมาถึงทุกวันนี้แหละนะยิ่งมันออกลูกเนี่ยวันนี้ผมบอกเลยเฉลยเลยว่ามันออกลูกเป็นตัวแล้วนะครับแล้วมันก็มาออกไข่อีกหลังจากมันเอาลูกเนี้ยมาฟักผมก็ ตักลูกแก้วลูกนี้ออกนะครับเอาตักลูกนี้ออกแล้วผมก็ไปหาซื้อไอ้ไก่ตัวผู้อะนะมาให้มันเหมือนกับให้เป็นแฟนกันประมาณเนี้ยนะครับให้เป็นแฟนกันจะได้แบบว่า ยังไงอะ มีแฟนอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้ถ้ามันออกมาผสมพันธุ์กันจริงๆก็ พูดง่ายๆจะได้เป็นแบบมันจะได้แบบมันอยากเป็นแม่ไก่อย่างเงี้ยผมว่าเข้าใจอย่างนั้นน่ะก็เหมือนหาแฟนให้เขาอ่ะ ประมาณนั้นผม <laughs> ก็พอดีจังหวะวันนั้นผมเอาอะไรไปให้แม่ผมไม่รู้หลังบ้านนะ แล้วพอดีไก่ตัวหนึ่งมันวิ่งตัดหน้าผมนะครับไก่ตัวผู้เลยแหละมันวิ่งตัดหน้าผม เดี๋ยวผมพาไปดูแฟนเขาก่อน นะพาไปดูแฟนเขาก่อน คือพอวิ่งตัดหน้าผมผมเห็นว่าไก่มันตัวเล็กดีมันสวยๆดีมันคงไม่ได้ใช้พื้นที่เปลืองนักนะเราก็เอามันมาไอ้นี่ด้วยดีกว่าเอามันมาอยู่เป็นเพื่อนกับไอ้ไก่ที่ว่ามันเดินมาหาผมผมเน้นย้ำนะ เดินมาหาผมเองในระยะทางที่เพื่อนๆดูแล้วกันว่า พูดง่ายๆหน้าบ้านผมเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย ระยะทางผมว่าโล่งอ่ะมานี่มันไม่รอดหมาแน่แต่มันมาได้แล้วมายืนอยู่หน้าบ้านแล้วเข้ามาหาผมแล้วผมเรียกได้ด้วยมันสามารถบินขึ้นมาบนมือผมแล้วมันเล่นกับผมอยู่คนเดียวคนอื่นมันจะไม่รู้จับมันไม่ได้อ่ะ มันจะจิกกัดเลยแล้วมันจะหนีเลยมันวิ่งหนีเลยแต่กับผมเนี่ยมันเหมือนกับว่าผมเดินเข้าไปใกล้ๆมันจะนั่งเลยมันจะนั่งให้ผมจับเลยนะไอ้แม่ไก่นี่นะแต่ตัวผู้เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูผมเรียกเขาไอ้แดงหล่อนะมันก็แดงหล่อมันผมไม่รู้ผมเห็นมันวิ่งตัดหน้ารถผมก็ชอบผมก็เลยขอซื้อเข้ามากะให้มาอยู่เป็นแฟนกันกับไอ้ไก่ตัวเมียที่ผมมีอยู่ไปเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้แดงหล่อก่อน
All I want, me and you, been so long, been.